สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆเกือบเที่ยงครับพี่น้อง อากาศครึมๆฝนก็ตกรินๆปล่อยๆครับ บรรยากาศพอดีปลูกผักเลยครับผม ผักสวนครัวไว้กินครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิปลูกผักขึ้นช่ายครับผม ขึ้นช่ายนี่ครับนี่หว่านแล้วเดี๋ยวเอาฟางมากบหว่านเรียบร้อย ถัดมานี่ก็สิเป็นหอมบัวครับ หอมบัวหอมแดง นี่ครับ ปลูกสองหนานพอได้กิน ด้านนี้ก็เป็นกระเทียมครับ นี่ ปลูกเสร็จแล้วก็สิเอาฟางมาใส่ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นผักปัง ผักปังญี่ปุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาหมักถั่วมาแจมอยู่ จักหน่อยสิกลนขุดครับ นี่ครับ ผักปังญี่ปุ่น ถัดมาทางนี้ก็สิหว่านผักกาดครับ ผักกาดอย่างละครึ่ง สิใส่ผักกาดกับผักชีลาวครับ นี่ครับพี่น้อง เนาะ ด้านข้างก็สิเป็นป่ามันครับพี่น้อง เป็นสวนหลังบ้าน มีบักนาว มีหยังพร้อม บักนาวครับพี่น้องสองต้น นี่ครับ อันนี้มะเขือพวงครับผม แข้ง หลายครับ จนกินบ่ทัน หลายต้นอยู่ครับ สามสี่ต้นเนาะ อันนี้ก็คือกระเจียวครับ กระเจียวนานี่ก็เพิ่นสิกะสิเหี่ยวครับพี่น้อง ใบก็สิเหี่ยว ฝนตกใหม่ก็สิมีดอกมีหยังเนาะ นี่ครับ กระเจียวแดง กระเจียวขาว มีเบิด อันนี้ตะไคร้ ตัดเรียบร้อย นี่ผักคุณเลิศ ผักคาวตองครับ อันนี้บ่ได้ปลูก ปลูกเทื่อเดียวครับพี่น้องนี่ ปลูกเทื่อเดียวก็แล้วเลยเด้อครับ เกิดดีครับ <coughs> ชีฝรั่ง โอ้ย เอาหญ้าให้แนวใดบุ บ่ค่อยนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆอีกให้ครบ อันนี้กล้วยครับพี่น้อง กล้วย กล้วยน้ำว้า เยอะมากเลยครับ อันนี้ก็สิเป็นบ่อกบเด้อครับเด้อ บ่อกบ บ่อกบ ทันได้เกลี่ยอยู่มื้อนี้ ค่ายาก สองบ่อครับ บ่อกบ อันนี้บ่อหอย ปลูกอยู่ใต้ต้นกล้วยครับพี่น้อง นี่แก่เบิดละ เดี๋ยวสิตัดไปขายอยู่ครับ เริ่มแล้วสิแก่ละ หลายเครือแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักกระแยงครับพี่น้องผักกระแยง อันนี้ตะกี้เลี้ยงกบใส่นี่ครับ ถือลักไปก็เลยบ่ได้เลี้ยงใส่แบบนี้ อันนี้บ่อนี่ก็บ่อ ปลาดุกเก่า เลี้ยงไว้ตอนนั้น เขาลักเอากับบ่ปลูกแล้วบ่เลี้ยงแล้ว ซ้ำเลี้ยงให้เขากินครับพี่น้อง ก็สิมีข่ามีกล้วย อันนี้ก็เป็นแค่ แค่เตี้ยครับพี่น้องใบคือเหลืองเนาะบัดนี้ เป็นทรงนี่ อืม เป็นกูดๆจังซี่ อืมบ่อหอยครับ บ่อหอยเอาผักบุ้งใส่ กำลังผสมพันธุ์กันครับ มีขิงครับพี่น้องขิงขิง ขิง อันนี้ก็บ่อกบ เดี๋ยวจะเอามาปล่อย ถึงหน้าหนาวนะครับ มันก็สิเข้าไปจำศีลอยู่นี่ ก็สิเลี้ยงในนี่ครับ ถัดมาก็มีอ้อยมีหยังธรรมดานี่แหละครับ นี่ กล้วยหอมครับพี่น้อง ผักคุณตู่แก่แล้วครับเดี๋ยวสิได้ หลูดไปห้อยหม้องอื่นนำอยู่ นี่ โอเคนะครับ ขอโต หว่าน เมล็ดพันธุ์อีกก่อนครับ เอาฟางกบเดี๋ยวจะ ไปกินข้าวเที่ยงครับไอ้พี่น้องโอเคครับสำเร็จแล้วครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ หว่านเมล็ดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ปลูกหอมแดงนะครับเด้อ เอาเฟืองคลุมนะครับนี่ เอาฟางข้าวคลุม ถ้าบ่คลุมนี่มันก็ เกิดบ่ค่อยดีครับพี่น้องเพราะว่าดินอยู่นี่มันเป็นดินแห้งไวครับ ดินแห้งไวก็เลย ใส่วิธีการ ฟางกบเอาครับ นี่ครับ ถัดมาอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักกาดครับผักกาด อีกเครื่องหนึ่งก็สิเป็นผักขึ้นช่าย มีผัก ซี่ลาวพร้อมครับ ครับปลูกเอาเจาะแอะแจะ ตาม หม่องมันขุดได้ครับพี่น้อง ดินส่วนมากสิเป็นหินครับมันก็เลย ขุดยากแน่เนาะ ก็สิประมาณ สามสี่นานก็พอได้กินนี่ครับ อันนี้ก็นานหน่อยๆนี่ครับพี่น้อง บ้านนี้ อันนี้บัก ข่าป่าครับพี่น้อง ข่าป่าเนี่ยก็คืน ก็สิปลูกอันนี้พร้อมได้ครับนี่ ในบ้านมันปลูกบักบวบครับบักบวบหอม นี่ เพื่อว่า ถ้าเพิ่นเกิดแล้วก็สิให้ขึ้นต้นใหม่เลยครับพี่น้อง เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนขอตัว ตัดกล้วยกันครับพี่น้อง ตัดกล้วยก่อนตัดกล้วยก่อนครับผม ขอบคุณครับ